สวัสดีค่ะ
เป็นไงกับการตัดสินใจมารับซีรีส์ยูริ
ไม่มีโอกาสได้คิดเลยค่ะ <laughs> ก็คือไม่มีโอกาสได้ปฏิเสธค่ะ
เออ
เชอรี่มองกลางนะคะ
อ่ะ
ได้ค่ะ
เป็นการเชิญเชิญเชื้อเชิญยังไงบ้างคะกับการเล่นเรื่องนี้
เป็นเป็นการเอ่อไม่ไม่มีทางให้เลือกค่ะ
เออเออเออ
ต้องมาเล่นนะ
มีแต่ ก็คือว่าให้เล่นนะเรื่องนี้
อ่ะเขาจิ้มมายังไงเขาตอนเขาติดต่อมายังไงบ้าง
ไม่หรอกจริงๆก็พูดเล่นเขาก็โทรมาเออก็เป็นเป็นคุณดิวเนี่ยแหละโทรมาแล้วก็เออสามสายกับพี่นายค่ะแล้วก็บอกว่ามีคนเขาอยากให้เล่นเออซีรีส์อะไรอย่างนี้รับเชิญ
อ่า เออเออ
แล้วแล้วแล้วเราก็ยังไม่ได้อ่านบทตอนนั้น โดยปกติการรับงานของเชลี่ก็จะเออขออ่านบทก่อนเล่นเป็นอะไรหรืออะไรเงี้ยตอนนั้นก็คือบอกว่าโอเคเพราะว่าอยากทำงานกับพี่นาย
อ่า เออ
ไม่เคยทำงานกับพี่นายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยบอกว่าเอออยากอยากทำงานด้วยพี่นายและคุณดิวก็เซอร์ไพรส์มากที่แบบว่าฮะรับเลยเหรออะไรเงี้ยค่ะ
เออเออ เออ เออแสดงว่าก่อนหน้านี้คือข่าวลือก็เป็นจริง
ข่าวลือว่า
ว่าเราจะมาเล่นยูริแล้วเราก็มีคู่เราด้วย
มีคู่เหรอคะ
เออก็ไม่ได้ใช่ไหมคะหรือยังไงครับเชอรี่
เอ้ ย บอกไม่ได้
อืมต้องตามดู
แต่ว่า แต่ว่าเขาบอกมาแล้วหลิงออมเขาบอกมาแล้ว
ว่ามีคู่เหรอ
ชอรอคู่กับพอดอ
ว้าย
ไม่มีความลับเลย
เอาเป็นไงบ้างพอได้พี่นายส่งบทมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับกับบทบาท
ก็เออ จริงๆบทอะเป็นเป็นเหมือนแบบ ตอนที่รับของพี่นายเนี่ยก็เราก็มีรับรับเชิญซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งเนาะ ที่ที่ก็เป็นแบบ ซี อี โอ บริษัทเหมือนกันอันนี้ก็มาประธานบริษัทอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออสงสัยช่วงนี้แบบดวงเป็นใหญ่เป็นโตเนาะ <laughs> ค่ะก็ได้เล่นเป็นก็ก็รู้สึกว่าจริงๆเหมือนพอด้วยความที่พอเราทำบริษัทของเราเองอะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าการจะเล่นเป็นบทหัวหน้าอะไรมันจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวก็รู้สึกว่ามันมันไม่ได้ยากแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของอารมณ์หรืออะไรเงี้ย
เออ อืม
แต่อย่างหนึ่งที่ยากสำหรับเรื่องนี้คือพอด้วยความมันเป็นรับเชิญนะคะ มันก็จะมาแบบ ตอนละไม่กี่ซีนอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเรียงลำดับ
อืมอืม อ่ะ
ของเหตุการณ์นิดนึงว่าเอ๊ะอันนี้มันยังไงนะอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันอยู่อะไรเงี้ยอันนี้เขา เป็นแบบนี้ของอันไหนนะอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีอืม
ต้องทำการบ้านเยอะไหมคะกับเรื่องนี้
ก็ พอสมควรในความแบบต้องหาช่องให้เจออะค่ะว่าเราจะเป็นประธานแบบไหนเพราะว่า ประธานบริษัทเนี่ยเขามีความเวลาที่เขาดุดันเขาก็ดุดันอะแต่เวลาที่เขาแบบอ่อนโยนเขาก็มีมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยต้องหา ว่าเอ๊ะคนคนนี้เขาจะเป็นประมาณไหนนะ
อ่าพอได้มาทำงานกับ พอได้
ไหมคะ
อ่าก่อน
จะชี้ทางให้เป็นใครปะคะ
คุณอ่ะคุณดิวบีฟยังไงคุณดิวคุณดิวบีฟเป็นซี
ขอ
อี โอสาวบีฟเรามายังไงบ้าง
ซี อี โอ ไม่ได้บีฟเลยค่ะ ซี อี โอ ก็จริงๆ ซี อี โอ ก็บอกว่าแกมาเล่นเป็นฉันค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
อ้าวเหรอ อ่า ถ้าต้องเล่นเป็นเขาเราต้องเป็นยังไง
ค่ะ
ตามที่เรามอง
เรา ตามที่เรามองเหรอคะจริงๆดิวเป็นคนแบบว่า เป็นเรียกว่าหัวหน้าที่ทำงานใกล้ชิดแล้วก็ลงมาลุยทุกรายละเอียดเองอะค่ะอืมแล้วก็เหมือนเขาเป็นที่รักของทุกๆคนอะ
อืมอืมอืม อืมอืม
เพราะความน่ารักของเขาอะค่ะในการที่แบบดูแลใส่ใจจริงใจกับทุกคนจริงๆอะอย่างอย่างเท่าเทียม
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาเป็นที่รักของคนอืม
อืมพอเราแสดงไปแล้วท่านซี อี โอให้คะแนนเท่าไหร่ว่าเหมือนชั้นไหมหรือว่า
ต้องถามเขานะนี่มาอาบน้ำ
เหมือนเหมือนเหมือนไหมแบบพอดูแล้วแบบ ในจอแล้วเหมือนไหม พอเราแสดง
ไม่เหมือนค่ะดิวไม่น่าจะดุขนาดนี้ในในเรื่องนะคะในบทเนี้ยมันจะมีเพราะว่าอย่าง
อ่า
ในเรื่องมันจะมีเหตุการณ์ที่มันจะเหมือน เป็นความรุนแรงที่มันอาจจะไม่ได้เกิดในชีวิตจริงของคนเราอะไรเงี้ย
อ่า
เราปกติอะไรเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งมันก็จะต้องมีการรับมืออีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ อืมความท้าทายในเรื่องนี้ที่มันแตกต่างจากงานแสดงที่เรารับมามันคืออะไรสำหรับพี่ลี่
ความท้าทายในเรื่องนี้เหรอคะคือเสื้อผ้าหน้าผมละมั้งคะ
มันมันมัน
เออคือดิวเนี่ยเขาก็จะแบบขอว่าเออขอนิดนึงได้ไหมอยากจะแหวกนี้อยากจะแบบโชว์นี้อะไร
อ๋อเซ็กซี่ อ่า
ฉันขอขอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วทำไมเรายอมปกติพี่ลี่ก็จะเป็นคนที่รู้สึกว่ามันไม่มีเหตุผลหรือว่ามันแบบ
ใช่ใช่เราก็พยายามต่อสู้แล้วแต่ว่า
อ่ะสู้ไม่ได้
<laughs> ช่วยได้ ค่ะ
ที่ว่าเกินเบอร์นี่เกินเบอร์แค่ไหน
ก็เกินเบอร์สำหรับเรา
เออ
อ่าแต่
มันมันมันนิยามได้ไหมว่าไงเซ็กซี่หรือว่า
เสเสเออก็จะมีแบบแหวกแหวกกระโปรงแหวกนิดหน่อยเสื้อเอวลอยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเขาให้เหตุผลว่าอะไรทำไมเราต้อง character ซีโอต้อง
ก็นั่นน่ะสิเขาไม่มีเหตุผล เขาเขาอยากอยากดูแบบนี้เขา
ว้ายแรงมาก
อยากให้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติเราเถียงชนะหมายถึงว่าเราก็ต้องแบบว่าถ้าไม่มีเหตุผล support พี่ลี่จะไม่
จริงๆอ่ะ เชอรี่อ่ะเป็นคนที่เหมือนเออใช่จะคุยด้วยเหตุผลเลยว่าเออเพราะอะไรมันถึงอะไรเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยไม่ไม่ได้ถามอะไรเยอะเลยพูดจริงๆค่ะ
อ่าอ่า อ่า
คือแบบอ่ะให้ทำอะไรก็ถ้าทำให้ได้แล้วก็ไม่ไม่ฝืนจนเกินไปก็จะพยายามกัดกัดลิ้นกัดฟันหน่อย
แต่ที่เล่ามาพี่ลี่ทำให้ทุกอย่างเลยนะตามบีฟเลยนะ
พยายาม จะตามบีฟมาก
เรียกว่าเชื่อใจหรือเปล่าคะ
เออ
อาจจะส่วนหนึ่งว่าว่าเชื่อใจแล้วก็เรารู้ว่าเขารักเรา
อ่า
เรารู้ว่าเขาแบบหวังดีกับเราอ่ะก็เขาก็ดูแลเรามาระดับหนึ่งแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเราดูมอนิเตอร์รู้สึกยังไงกับ character ที่เราแสดงไป
อีกลุคหนึ่ง
ไม่กล้าดูทำไมอ่ะ
<laughs>
ทำไมมัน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 ตรงไหน
มันตรงกระโปรงเนี่ยแหละ
เออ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 แล้วอย่างเรื่องนี้เราก็มีคู่ด้วย
ค่ะ มีไหมคะ
ก็คนที่เขาบีบเรามาเป็นคู่เรา
อืม
มันมัน
<laughs> เราเรา เรียกว่ามีคู่ไหมอ่ะอยากให้ตามดูเพราะว่าจริงๆอ่ะความรักมันมีหลายรูปแบบ
อืม
ค่ะ
เคอะเขินไหม
เคอะเขินยังไงนะ
เคอะเขินไหมกับคู่ของเรา
เคอะเขินยังไง เออ
ที่จะต้องให้ติดตามพี่ลี่ดูแล้วพี่ลี่
เออ
เนี่ยพี่ลี่เขินอยู่ตอนนี้แหละ
อ๋อพี่เขินอยู่แล้วตอนนี้เหรอ
ใช่ ไม่ต้องตอบก็เป็นคำตอบได้แล้วเนี่ย
เออ เขินไหมเหรอก็ก็อาจจะมีเพราะว่าคือในชีวิตจริงคนก็ชอบแซวเราลี่ดิวดิวลี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วจริงๆอ่ะพี่นายก็เพิ่มบทมาเยอะมากจากแบบตอนแรกที่ให้เล่นแบบนี้แบบนี้แล้วก็
แค่รับเชิญอ่ะ
ใช่รับเชิญแล้วก็อ้าวอันนี้มาถึงเพิ่มอีกแล้วเหรอคะ เพิ่มอีกแล้วเหรอคะอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบ เออมีมีบทใหม่ๆมาแบบณวันนั้นๆ
อ่า
หรือก่อนวันนั้นๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า
เออมันก็จะมีเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาอยู่เหมือนกันอืม
อืม
ซึ่ง <laughs> ซึ่งพี่นายเขาบอกว่าเขาเขาเห็นแบบ เอ๊ะพูดไม่ได้สิพอแล้วพอแล้ว
อ่ะไม่กันไม่กันอ่ะพี่พี่ลี่เขินไหม
มีอะไรนะคะ
เคมีเหรอคะ
เขาเห็น
เคมีเคใจ
เออเคมีเคใจจิ้นกัน
ความ ความธรรมชาติ
อ๋อ
อ่า
ความธรรมชาติที่เราเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมาแต่ไหนแต่ไร
อ่า อ่า
ใช่
จะได้เห็นความ
ที่จริงตอนเล่นกับเพื่อนเขินไหมครับ
ไม่เขินค่ะไม่เขินไม่เขินตอนเล่นด้วยกันไม่ได้เอ้ย
เออ หลุดแล้วพี่หลุดแล้วค่ะ
เออ
อะไรนะลูก
เออ
พอแล้วพอแล้ว
เขาบีบยังไงเขาบีบยังไงพี่นายเขาบีบยังไงสำหรับ
บอกว่าให้เป็นพี่ลี่เลย
ก็คือเล่นเป็นตัวเองทั้งคู่
ใช่ใช่
เรียกว่าใกล้เรียกว่าใกล้ชิดแค่ไหนคะกับในบทบาท
เราเนอะ ใกล้ชิดไม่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 มีอะไรที่แบบว่ามากมายก็ยังเป็น limit ของของเชอรี่อยู่ไม่ไม่ไม่มีอะไรแบบที่ที่ที่ยากเกิน
อ่า
limit
อ่าที่ที่ย้อนกลับไปวันที่มันมีโปรเจกต์นี้ออกมาแล้วมันนอกจากหลินออฟแล้วมันมีคู่เราที่บอกว่าเขาจะไม่ได้หลายคนก็รู้สึกว่าสร้างบ้านขึ้นมาแล้วหรือว่าจากที่เรารู้สึก
ค่ะ ค่ะ
อืม
กระแสมันมาตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มถ่ายรู้สึกยังไง
ตอนแรกตลกตอนแรกตลกแล้วก็ไม่คิดว่าจริงจังแต่ว่าไปไหนมาไหนตอนนี้ก็คือ แบบเออคนบอกว่าเป็นติดตามนะอะไรเงี้ย
เออ
เราก็แบบเหมือนคิดในใจเขารู้กันใช่ไหมว่าดิวแต่งงานเนี่ย <laughs> ดิวแต่งงานแล้วเนาะอะไรเงี้ยเขารู้เนาะอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเราก็คือคือ
เขารู้กันหมดแล้วครับพี่ลี่
สนุกสนุกได้อย่างที่เคยบอกไปละค่ะว่าอย่าให้มันแบบ
เออ
เออจริงจังซีเรียสแต่ว่าก็ไม่มีใครซีเรียสกับเราอยู่ดี <laughs> หมายถึงว่าเขาก็รู้สึกว่า
เออเออ
กิ๊ดการ์ดแบบสนุกสนุกอะค่ะแล้วก็จริงๆอย่างเชอรี่กับดิวอะเราแบบ เหมือนเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ก่อนที่จะมียูริอีกอะ
อ่าได้
นึกออกไหมคะ <laughs> มันก็เลยเหมือนมันเป็นธรรมชาติของเราแบบเนี้ย
อ่า
เอ่อตอนที่แรกๆอะเชอรี่อะมีมีเหมือนแบบเอ๊ะหรือเราต้องระวังตัวแบบไหนไหมนะพอพอมี
หรือว่าต้องมี moment ไหมหรือว่ายังไง
มีไม่ไม่ต้องระวังตัวเพราะว่าเหมือนพอมันมีลี่ดิวดิวลี่อะไรเงี้ยเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะแต่ดิวเขาแต่งงานแล้วนะถ้าถ้ามาลี่ดิวเนี่ยเราจะเป็นแบบว่าคนแบบ
มือที่สาม
เราเราเป็นคนมาทีหลังนะ ไม่ได้นะผิด
รู้สึกไม่ดีใจกันนะ
ผิดผิดศีลห้าผิดศีลห้า
พี่นี่จริงจังมาก เออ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 
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นดิวเป็นดิวลี่หรือลี่ดิว
เออ เราเราก็เลยมีช่วงแรกๆที่เราเหมือนว่าเราเราเอ๊ะเราต้องระวังตัวหรืออะไรไงไหมนะแต่ว่าพอจริงๆอ่ะตัวเราไม่ได้คิดอะไร
อ่า
แล้วมันก็เป็นแบบธรรมชาติของเราที่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันจริงๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
อ่า
ผักต่อเลย
ซึ่งก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออก็เป็นธรรมชาติของตัวเองไปนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออทุกวันนี้มันยังมีเกมมีขาดทุนพอทุกคนจับจ้องไหมครับผม
เออมีมีเขินๆเวลาที่ไปงานคอนหรือแฟนมีตของน้องๆอะค่ะแล้วแล้วแฟนคลับน้องมากรีดเราสองคน
วีดวัดเราด้วย
ใช่ซึ่งซึ่งบางทีเราเหมือนว่าทำอะไรกันอยู่งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันสองคนแล้วแบบมีคนมากรีดโดยที่เราแบบฮะ <laughs> อะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่เราเป็นนักแสดงมาเราคิดว่ามันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราไหม
ไม่เคยคิดเลย ไม่เคยคิดเลยจริง
เรียกว่าอะไรปรากฏการณ์หรือว่าเรียก
ๆมันคือ
ประวัติศาสตร์
โลกใหม่ดีกว่า มันคือโลกใหม่ใช่
ถ้าสมมติผลพลอยได้จากนี้กระแสมันเป็นปังขึ้นมาค่ะเราจะต้องมีงานอย่างเงี้ยพี่เชอรี่โอเคไหม
ไม่ไม่ไม่ยังไงคุยคุยคุยกับคู่เรายังไง
งานคู่ เออถามนะว่าถ้าเกิดว่ามีรับงานคู่รับไหม
เออ
อ่ายังไงดีคะ
เออ
อะไรนะคะ
พี่อะยังไงยังไงเรามีวางแผนยังไงบ้าง
อีเวนต์ใช่ใช่ เขาก็ถามว่า แกได้เงินไหม เพราะว่าดิวเนี่ยชอบชอบแซวเชอรี่ว่าเชอรี่ชอบช่วยงานคน
อ๋อ
แล้วก็ไปรับงานแต่งานไม่ได้ตังค์อะไรเงี้ย
ถ้าเป็นงานรักโลกอะไรอย่างงี้
ใช่ถ้าเขาบอกว่าเป็นงานที่เชอรี่ได้ตังค์เขาจะมา
อ๋อ
จ้างได้นะคะ
จริงๆคุยกับคุณดิวยังไงบ้างพอมันเกิด moment และเกิดกระแสเชียร์คู่เราแบบว่ามันเคมีเคใจอย่างเงี้ยเขาว่ายังไงบ้าง
เขาเขาชอบ เขาชอบเขาดูแบบเขาดูกิ้วกาวอ่ะเขาดูแบบชอบ
อ่า
ถ้ากระแสดีมีแยกเรื่องได้ไหมคะ
แยกเรื่องเลยเหรอคะ
เออแยกเรื่องเลย
continue
continue ต่อ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
อันนี้อันนี้ต้องไปไปถามเขาเพราะว่าการแสดงอ่ะการแสดงยังไงแบบว่าเขาบอกว่าเขาเขิน
อืม
คือให้เขาแบบแสดงอะไรเขาเขิน
อืม เออได้สำหรับตัวพี่นี่การกลับมารับงานแสดงเริ่มมากขึ้นพอมันได้
ค่ะ
moment นี้ไปมันรู้สึกมีไฟในการแสดงเพิ่มมากขึ้นไหมอ่ะ
ค่ะ มีตั้งแต่ตอนกลับมาเรื่องที่แล้วแล้ว
อ่าใช่
พอกลับมาแล้วก็คือเอออย่างเนี้ยที่ซีรีส์ติดต่อมาแบบรับเชิญแล้วแบบรู้สึกว่าพออ่านแล้วเรารู้สึกชอบเรื่อง
อ่
เราก็เออเล่นเลยอะไรเงี้ยแบบเหมือนการคิดน้อยลงไม่เหมือนเมื่อก่อนที่จะเป็นคนคิดเยอะอะค่ะ
อ่าเข้าใจ
แล้วก็กังวลแบบว่าเฮ้ยจะเราจะเล่นได้ไหมมันจะออกมาเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยตอนเนี้ยคือรู้สึกว่าเราอยากปล่อยไหลมากขึ้นอะปล่อยจอยว่าแบบเอออยากทำอะไรก็จะทำแล้วก็ถ้ามีเวลาก็อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปล่อยจอย
แสดงว่าจะมีรับต่อเนื่องไปอีกในเรื่อง
อ่ะ
มีนะคะกำลังคุยอยู่
อ่า
ใช่ อยากเล่นใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้พี่ลี่ฝากบ้านดิวลี่หรือลี่ดิวว่าเป็นยังไงบ้าง
เออ
ไม่เลือกค่ะ
ให้ให้โหวตได้ไหมคะ
อ้าวโหวตยังไงโหวตยังไงโหวตยังไง
เออโหวตยังไงดีล่ะ
แต่ว่าพี่ที่นี่เข้าใจ
เออ
position ของการที่เรียก
รู้
อ่าศึกษามาอย่างศึกษามาพอสมควรอ่ะฝากให้โหวตว่าจะเอาลี่ดิวลี่หรือลี่ดิว
ค่ะ เออเออค่ะช่วยช่วยช่วยบอกนะคะกดหนึ่งลี่ดิวนะคะ กดสองดิวลี่นะคะ
เออ
ใช่ใช่ค่ะก็ก็ก็ค่ะ
พี่ลี่เป็นหัวหน้า เป็นหัวหน้าทีมดิวลี่หรือลี่ดิว
ก็ต้องลี่ดิวอยู่แล้ว
โอเค
ขอบคุณค่ะ
คนหน้ามาอัปเดตนะคะใครชนะ
เออ
อินเสิร์ตค่ะ
พี่ที่พี่ที่เอาทางนี้